สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ขอนำผู้ชมกันเข้าสู่เกม Twisted Metal Small brawl นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับผมเรื่องของการปลดล็อกนะครับในเกมนี้นะฮะซึ่งในคลิปนี้ก็อาจจะดูแปลกๆไปพอสมควรเพราะว่าที่ผมปลดล็อกมานี่หายหมดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้ลบ save อันเก่านะ เออนะครับ เพื่อที่จะมาทำคลิปนี้นะก็คือคลิปที่จะอธิบายวิธีการปลดล็อกนะครับผมทั้งด่านและตัวละครนะกันอีกครั้งหนึ่งครับ ในก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปในส่วนของเออเล่นโหมดนี้ใช่ไหมก็คือ Endurance นะฮะให้ดูเต็มๆนะครับสามสิบตัวนะเออก็คือสามสิบคิวแหละนะครับผมซึ่งตัวละครนะครับในที่จะปลดล็อกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Dark Side นะฮะ Mice นะครับไอ้นี้ก็จะเป็นเอ่อ Piecemeal Piecemeal นะอันนี้ Trapper และ Axel นะครับผมซึ่งในโหมดทัวร์นาเมนต์นะครับจะมีทั้งหมดสองตัวที่จะปลดล็อกได้ก็คือ Axel กับ Dark Side นะฮะส่วน Trapper นะครับผมวิธีการปลดล็อกก็คือต้องเล่นทุกตัวละครนะครับผมในความยากระดับ medium หรือ hard ขึ้นไปนะฮะก็คือเล่นให้จบนะครับผมซึ่งตัวละครที่มีอยู่ตอนนี้ตั้งแต่หนึ่ง สองก็มีหนึ่งก็จะมีหนึ่งอ่ะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่ะเอ๊ะสิบสอง สิบสองอันนี้เออสิบสาม สิบสี่มีทั้งหมดสิบสี่ตัวนะครับผมแล้วก็ Trapper เนี่ยก็จะปลดล็อกนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเล่น Trapper นะครับเพื่อปลดล็อก Piecemeal นะฮะการปลดล็อก Piecemeal ก็คือต้องเล่น Trapper ในความยากระดับ hard เท่านั้นนะฮะผมเพื่อจะปลดล็อกตัวสุดท้ายนะก็คือตัวนี้นะครับ Piecemeal นะอันนี้อันนี้ก็คงจะเป็น Trapper นะครับผมโอเคเดี๋ยวในตรงตรงนี้ครับผมก็จะมาตัดให้ดูนะฮะว่าปลดล็อกยังไงนะโอเคเดี๋ยวจะไปเริ่มกันเลยนะครับผมโอเคโอเคเพราะนั้นก็ไปรับชมกันเลยครับโอเคครับผมก็สำหรับด่านแรกนะผมด่าน Playground นะหรือด่านสนามเด็กเล่นนะในด่านนี้จะมีตัวละคร Axel นะครับผมนะท่านผู้ชมให้สังเกตที่ไอเนี่ยครับสังเกตที่ชิงช้านะจะเห็นสองล้อนะครับผมอยู่ตรงชิงช้านะให้เรายิงนะแล้วก็โอเคเอาเออผิดนะโอเคอ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นก็เข้าไปเก็บได้เลยครับผมอืม skin เนี่ยฮะโอเคนี่ครับก็จะเป็นก็จะปลดล็อก Axel มาใช้นะครับผมซึ่งก็เป็นเออเป็นตัวละครที่แบบ iconic อะเออแต่ว่าอันนี้มาแบบบอสนะนะครับไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเว้ย นี่ก็ยิงจังเลยไป สักหน่อยเมื่อกี้ที่ผมไปไล่ฆ่าพวกไอ้นี่นะที่มันมาก่อกวนนะเออนะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีถึงด่านต่อไปนะครับผมที่จะมี Dark Side นะฮะ โอเคครับก็นะฮะมาถึงด่านนี้นะผมด่านด่านเอด่านเตาอบเนาะโอเคท่านผู้ชมครับให้เราเอาอาวุธนะไปยิงที่ตรงตูดตรงเนี้ยนะฮะ เนี่ยยิงเงี้ยโอเคเอ้าไอ้นี่นี่ โอ้ยโอเคอ้าวนี่ไงโดนแล้วนะฮะท่านผู้ชม โดนแล้วอ้าว ไอ้นี่นี่จะให้เก็บจะให้เจ็บซะหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ผมไปไล่ยิงมาเนี่ยเลยแบบเนี่ยมันเลยวุ่นวายชุลมุนตุบตับอยู่ นะฮะโอเคอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมมาเดี๋ยวให้ดูอะเนี่ยครับท่านผู้ชมตรงตูดตรงเนี้ยให้เรายิงเข้าไปอ่ะ ยิงไม่ถึงใช่ไหมอ่ะเออ เออแต่ต้องเอาอะไรหย่อนๆอย่างเช่นนาปาล์มหรือไอ้ candle นะเออ Roman candle นะฮะ แล้วก็ขับเข้าไป นี่ฮะท่านผู้ชมฮะรถ Dark Side อยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ยเก็บเลย นี่ฮะ ก็มันจะอยู่ในนี้นะครับผมพร้อมกับเลือดแล้วก็ power missile นะฮะ โอเค เอาละแล้วก็มีเลือดตรงนี้นะครับซึ่งก็ทำให้แบบว่ารู้สึกก็คือถ้าจะมาเอา power missile ก็ตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคคุณโตแล้ว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีครับผม โอเคครับผมกลับมาที่หน้าเมนูนะครับผมนะให้เราไปที่กดโหมด Endurance นะฮะผมโหมด Endurance นะฮะผมก็จะให้เราเลือกด่านไหนก็ได้ครับนะเพื่อปลดล็อกสามด่านนี้นะฮะ ซึ่งผมไปหาวิธีมาเนี่ยปรากฏว่ามันมีวิธีหนึ่งที่จะได้คิวแบบเร็วๆนะเออ วิธีนั้นก็คือให้อาหาเล่น map ไหนที่แบบสามารถตก map แล้วตายได้นะครับผมหรือโดนกับดักตายได้นะฮะ ซึ่งผมก็แนะนำนะครับผมมีสอง map ก็คือ Meet Your Maker กับ Tree Top Rumble นะอันนี้ก็คือเอาเอาไปไว้ในเครื่องบดนะเออไอเครื่องบดที่มีสายพานตรงนั้นแหละนะครับ ถึงจะเป็นด่านนี้ก็คือจับโยนลงข้างไอ้นี่เลยข้าง map เลยนะที่ไม่มีแทมโปลีนนะ โอเคแล้วถามว่าตัวไหนเราจะทำให้มันเร็วได้คำตอบคือตัวนี้ครับ Mister Slam เพราะว่า skill มันก็คือจับทุบไงแล้วทีนี้พอหลังจากปล่อยเนี่ยมันก็จะผลักออกไปนิดนึงนะครับแต่ต้องระวังนะอย่าให้ตกเองนะ อันนี้นะครับผมโอเค เอาละฮะ ผมจะกลับมาอีกทีหลังจากที่ผมปั่นไปจนถึงคิวที่เก้านะฮะจนถึงคิวที่สิบเนี่ย นะครับ ซึ่งจะต้องการสามสิบตัวนะครับผมโดยทุกๆสิบตัวก็จะได้หนึ่ง map นะครับผม เมื่อกี้มิสเตอร์กิมโอ้ย ไม่ให้คุยคนดูเลยโอเคเดี๋ยวกลับมาเจออีกทีครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับก็ได้มาเก้าคิวแล้วนะครับผมนะคิวต่อไปคิวที่สิบนะ โอเค Accel ยิ้มหน่อย สวยเนี่ยฮะวิธีมันทำอย่างนี้ฮะ เนี่ยจับเนี่ยเนี่ยจับนะแล้วก็คุมคุมคุมรถดีๆฮะเนี่ยจับโยนลงไปเลย <laughs> เป็นไงฮะท่านผู้ชมนี่ฮะท่านผู้ชม ก็หลังจากได้สิบคิวก็จะปลดล็อก map Shock Therapy นะครับผม นะตรงนี้นะครับผมซึ่งจะเป็น map ในเลเวล A นะที่ถ้ามันเขียนไว้ตรงหน้าล็อกนะนะนะฮะ โอเคหลังจากนั้นแล้วไงต่อก็ ทำเพิ่มครับอีกยี่สิบคิวนะครับผมก็คือทำอย่างนี้สองรอบนะฮะ คือหรือจะยิงเองก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าแบบ แบบเราแบบเอ้จริงๆอะเล่นติดต่อกันนะฮะ ก็คือการเล่นเนี่ยถ้าแล้วแต่เรานะว่าเราจะฆ่าได้เร็วช้าขนาดไหนเนี่ยอยู่ที่เราเลยนะฮะผมโอเคเจอกันอีกทีหลังจากผมได้สิบเก้าคิวนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ได้สิบเก้าคิวแล้วนะฮะก็ลำบากพอสมควรเมื่อกี้ผมมีเฟลไปหนึ่งทีนะฮะ โอเคหลังจากนั้นก็ อ่าตรงหน่อยเออ แล้วก็นี่ครับจับงี้นะฮะ โอเคคุมดีๆครับคุมดีๆนี่ฮะท่านผู้ชมอ้าวอ๋อเออพลาดนะโอเค ตอนนี้นะครับผมก็ได้ Buster Lanes มานะครับผมนะฮะ ก็เป็น map โบลิ่งนะครับผมซึ่ง map นี้เนี่ยค่อนไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะแต่ซับซ้อนนิดนึงนะครับผม โอเคก็เมื่อกี้นี้นะมิสเตอร์สแลมถ้าเกิดมันไม่โดนเนี่ยมันจะ ทำการทุ่มนะฮะ จับกดทุ่มพื้นแทนนะครับผมซึ่งก็เอาไปลองใช้กันได้นะครับผมโอเคมาเจอกันอีกทีนะครับผมหลังจากผมถึงคิวที่ยี่สิบเก้าครับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้มายี่สิบเก้าคิวแล้วนะครับผมยังเหลืออีกหนึ่งนะก็จะปลดล็อกอีกหนึ่งด่านนะครับก็คือด่าน เอ Holiday Havoc นะครับผมซึ่งด่านนี้จะเป็นด่านธีมเป็นคริสต์มาสนะฮะโอเคเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอทวิตเตอร์ก่อน ออกมาเร็วทวิตเตอร์ โอเคโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างแรกเลยคือแช่แข็งก่อนนะถ้าเป็นไปได้ โอเค เอาแล้วฮะอ้าวไม่ที่ก็แช่เหมือนกัน โอ้ยอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมุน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  เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะล่วงแล้ว โอเคอืมโอเค อืมนี่ฮะค่อยๆครับค่อยๆโอเคจับโยนลงไปเลยนะครับผม โอเคนี่ฮะท่านผู้ชมก็ปลดล็อกแล้วนะครับผมสำหรับด่าน Holiday Havoc นะฮะ ซึ่งก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับไอ้โหมด Endurance นะที่จะมีด่านพิเศษเข้ามานะครับโอเค ทีนี้หลังจากที่ปลดล็อกแล้วทำไงต่อครับ ปลดหลังจากที่ปลดล็อกด่านเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ทีนี้ก็ถ้าคุณจะเล่นต่อก็สามารถคิวได้เลยนะครับผมนะก็ไล่คิวไล่เก็บสถิติไปได้เลยแต่ว่าผมจะไม่เล่นนะผมจะเอาแค่สามสิบนะเพราะว่าผมลองมาสองสามที่แหละกว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับโอเควิธีการออกก็ง่ายๆครับฆ่าตัวตายนั่นเองนะ <laughs> โอ้ยวิธีสิ้นคิดจริงๆ <laughs> เมื่อกี้จะผมจะขับออกข้างเลยก็ได้นะเออ นะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีเมื่อถึงด่านที่จะไปปลดล็อก ตัวต่อไปครับผม โอเคฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะผมเมื่อกี้ผมไป save นะก็สำหรับด่านนี้นะครับผมก็ให้เข้าโหมด Endurance เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลื่อนดูครับจะมีด่านที่ฮะท่านผู้ชมฮะด่าน Shock Therapy นะครับผมรู้สึกจะเป็นด่านเหมือนใน ไอเนี่ยมั้งอยู่ในแลบนักวิทยาศาสตร์สติเฟืองมั้งนะฮะอันนี้ โอเคนี่ครับ Buster Lanes นะเป็นด่านโบลิ่งนะครับผมและก็ด่านนี้ครับเป็นด่านธีมคริสต์มาสนะครับผมนะด่าน Holiday Havoc นั่นเองโอเค ก็เข้าไปทีนี้ก็เล่นตัวไหนก็ได้ครับอ่านี่ไงท่านผู้ชมปลดล็อกและ Excel กับ Upside นะฮะ อีกหนึ่งตัวละครที่จะปลดล็อกก็คือ Mife นะผมก็คือคันนี้นั่นเองนะสีขาวนี่นะฮะโอเคทีนี้เราก็จะเล่นตัวละครไหนก็ได้ครับก็เอาไปนะผมเอาเป็นในอะไรดีวะ เอาเป็นมิสเตอร์กิมดีกว่าเออเพราะว่ายิงตรงๆดี นะฮะ โอเคสำหรับในตัวละครไมฟ์นะผมนะตัวละครนี้จะเป็นรถคันเล็กนะครับผมซึ่งผมไปหาข้อมูลมาเนี่ย รู้สึกว่าตัวละครนี้เนี่ยสามารถก๊อปท่าไม้ตายของตัวอื่นได้นะ ซึ่งก็ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันแหละนะฮะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นยังไงนะก็คือแบบยังไม่เข้าใจ skill นะโอเคตอนนี้ก็มาอยู่ใน map แล้วนะผมซึ่งก็ ไขวะเนี่ย Sweet Tooth ป่ะเออโอเคหลังจากที่มาถึง map นี้นะครับผมอย่างแรกเลยคือเราต้องมี missile ที่พอจะยิงทางตรงได้นะครับผม ซึ่งก็จะแนะนำนะเอาเป็น missile แบบ power missile ก็ได้นะอืม ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเว้ยโอเค missile ทางตรงนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นให้มานี่ครับ ขึ้นมานี่นะฮะ โอเคนี่ครับท่านผู้ชมเล็งที่ถุงเท้านี่ให้ดีนะครับผมแล้วก็ยิงไป โอเคยิงไปเลยฮะยิงไปเลย ยิงจนกว่าเนี่ยครับมันจะติดไฟนะเออ โอเคอ้าว อ๋อเออใช่ติด Sweet Tooth ไอ้ Sweet Tooth อยู่ในรัศมี โอเคอ่ะนี่อย่างงี้ นี่ครับยิงถุงเท้าไปนะฮะ โอเค ไอ้ Sweet Tooth แป๊บนึงแป๊บนึงขอทำให้คนดูหน่อย โอเคยิงไปนะฮะ โอเค เอาละผมเหลืออีกดอกหนึ่งละ อ่ะนี่ครับ โอเคถึงไหมอ๋อนี่ฮะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยิงออกมาแล้วนะไปครับ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะรถไม้นะผมนะ drop ลงมานะเข้าไปเก็บได้เลยครับอันนี้ นี่ฮะท่านผู้ชมก็ปลดล็อกเรียบร้อยนะสำหรับไม้นะครับผม เป็นรถคันเล็กนะ เสียงปิ๊ดปิ๊ดด้วยนะเออนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับในส่วนของ การปลดล็อกตัวละครนะผมแล้วก็ปลดล็อก map พิเศษนะตรงนี้นะฮะก็คุณผู้ชมลองเอาไปใช้กันได้นะผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลาไปด้วย gameplay ตรงนี้นะครับผมนิดๆหน่อยๆนะจาก map Holiday Havoc นะ โอเคแล้วก็ Sweet Tooth ตรงนี้นะครับ โอเคขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ตามกันมาโดยตลอดนะครับผมนะฮะก็เน้นย้ำนะครับผมสำหรับ Trapper เล่นทุกตัวนะโดยความยากระดับ normal หรือ hard ขึ้นไปนะฮะ หรือนะครับผมอ่ะจะเล่น normal หมดเลยก็ได้นะเล่น hard หมดเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็เมื่อปลดล็อก Trapper เสร็จให้เราเล่น Trapper เพื่อปลดล็อก Piecemeal แต่ว่า Trapper ต้องเล่น hard เท่านั้นนะฮะย้ำว่า hard เท่านั้นนะครับเล่น Trapper นะฮะ ถึงจะปลดล็อก Piecemeal ซึ่งถือว่าเป็นรถที่โหดที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับผมโอเค ก็ถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับผู้ชมท่านไหนอยากจะ support ช่องผมนะผมนะฮะก็ลิงก์ donate อยู่ที่ description นะครับผมนะจะขอบคุณทุกแรงสนับสนุนเป็นอย่างมากนะครับผมนะฮะ ขอบคุณที่ แบบว่าให้ผมมาถึงตรงนี้ได้นะครับผมโอเคสวัสดีขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ